สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์มไบไซเคิล Channel ครับ วันนี้ก็มีจักรยานของดีในราคาประหยัดมาอีกแล้วก็คือตัว BACKER Vision เสือหมอบ All Round Carbon Fiber มาพร้อมกับเกียร์ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ในราคาประหยัดมาก สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรีบจับจองกันตัวนี้ขายดีแน่นอนครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างในคลิปนี้มีคำตอบ ครับผม Backer ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในไทยนะ สร้างชื่อเสียงมาเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับถึงการแข่งขันปั่นเล่นๆ มีจักรยานพับจักรยานเสือภูเขา แล้วก็จักรยานเสือภูเขาที่มันเป็นเสือภูเขาคาร์บอนไฟเบอร์ต่างๆนะครับผมขายดีมากๆเลยนะ ก็ภายใต้การรับประกันการันตีจากบริษัท Lego Bike นะครับผมหรือว่า Twitter Bike Thailand ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในการรับประกันสินค้าได้ ตัว Backer ตัวเนี้ยจะมีชื่อว่ารุ่น Vision นะครับผมจะเป็นทรง All Around ข้อดีของการปั่นทรง All Around ก็คือทุกคนสามารถปั่นได้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือโปรนะครับผมโดยเฉพาะมือใหม่ที่ ปั่นจักรยานแล้วกลัวที่จะต้องก้มมากเจ็บหลังนะครับผมท่องเที่ยวปั่นไม่สบาย ผมขอแนะนำให้ปั่นเป็น All Around แบบนี้นะครับผมปั่นท่องเที่ยวปั่นขึ้นเขาปั่นไกลๆสบายมากๆเลยลองสังเกตดูได้ง่ายนะครับผมด้านการนั่งเราจะไม่นั่งเยื้องท้ายไปเยอะเหมือนทรง aero นะครับผมล้อมันจะเข้าไม่เข้าไปในซุ้มแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆจุดเล็กๆน้อยๆในด้าน geometry ที่ทำให้รถคันนี้มันปั่นสบายมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลเลยนะครับผมว่าคันนี้จะได้อะไรไปบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับผมยางที่ได้ไปตัวนี้ก็จะเป็นยางถนนนะจะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับผมมีลายรีดน้ำเล็กๆน้อยๆจาก Maxxis นะครับผมก็ถือว่าให้ยางดีมานะไม่ได้ให้ยาง no name นะครับผมอันนี้เป็น Maxxis เลยต่อมาคือด้านขอบล้อครับด้านขอบล้อตัวนี้จะได้เป็นอลูมิเนียมจากลูซี่ไปการขึ้นซี่ของมันจะเป็นการขึ้นซี่ตรงนะครับผมเป็นดุมแบริ่งค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวก็จะมีเสียงประมาณนี้ครับ โอ้เสียงก็ไพเราะตั้งแต่ออกครั้งแรกเลยนะครับผมแทบจะไม่ต้องแต่งเลยนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จนะครับผมหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จเดี๋ยวผมจะแต่งล้อ Carbon แบบไต่เขาให้ดูนะจะให้รู้ว่าตัวนี้มันเบาที่สุดได้เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็ล้อขึ้น ดีจากลูซี่นะครับผมเป็นอลูมิเนียมสูง สี่สิบ มิล ต่อมาคือด้านชุดขับเคลื่อนครับ ด้านชุดขับเคลื่อนตัวนี้ให้ชุดขับเคลื่อนของดีมาของญี่ปุ่นนะครับผมชื่อว่า Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ทุกคนรู้จักหมด ทุกคนอยากจะได้รถจักรยานอย่างน้อยเริ่มต้นก็ต้องเป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็น สิบเอ็ด speed แล้วก็แชร์เทคโนโลยีเดียวกันกับตัวพี่ Ultegra หรือว่า Dura-Ace ในระดับแข่งขันนะครับผมเทคโนโลยีตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้น หนึ่งศูนย์ห้า เป็นอะไรที่น่าใช้มาก แล้วก็ราคาไม่แพงขนาดนั้นนะครับผมแน่นอน สาม ชิ้นที่สำคัญนะครับผมก็คือตัว shifter สับจานตีนผีนะครับคนออกคำสั่ง ตัวรับคำสั่ง สาม ชิ้นเนี่ยต้อง match กันนะครับผม สาม ชิ้นนี้ทั้งหมดเป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า รหัส อาร์ เจ็ดพัน ทั้งหมด ส่วนตัวจานหน้านะครับผมจะได้เป็นของ Prowheel จะเป็น Compact ครับ ห้าสิบ สามสิบสี่ ขาจานยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นกระโหลกกลวง เท่าที่สังเกตดูนะครับผมถ้าดูไม่ผิดตัวนี้จะได้เป็น Press Fit บี พี แปดสิบหก นะครับผมเพราะฉะนั้นอะไรก็มีได้ทั่วไปนะ แต่ว่าต้องอต้องแกะดูอีกทีนะครับผมถึงจะรู้นะ ส่วนนั้นโซ่นะครับผมโซ่ตัวนี้ได้จาก เค เอ็ม ซี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ไปนะครับผมคุณภาพความทนทานก็ถือว่าโอเคอยู่ในมาตรฐานนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมคือสเตอร์สเตอร์เนี่ยมาตรฐานสูงมากเลย ส่วนมากเขาจะไม่ให้สเตอร์ที่เป็น Shimano มานะครับผมตัวนี้เป็นสเตอร์ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า มีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ด้วยคุ้มมากๆเลยแยกขายแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมชุดขับเคลื่อนพูดง่ายๆขาดแค่ สอง ชิ้นนะครับผมแค่จานหน้า กับโซ่อ่ะก้ามเบรกด้วยนะครับผมก้ามเบรกตัวนี้ที่ได้ไปเป็นของ Tektro นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นแค่ตัว V brake อย่างเดียวไม่มีตัวดิสเบรกนะครับผมถ้าดิสเบรกแนะนำให้ไปเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะทำแค่ V brake มาอย่างเดียว ต่อมาคือด้านเฟรมนะครับผมด้านเฟรมลองสอบถามดูแล้วนะ ตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม full carbon fiber ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเฟรมหรือว่าตะเกียบนะครับผมที่สำคัญดีกว่านั้นก็คือตัวหลักอานตัวนี้ให้มาเป็นทรง เกือบหยดน้ำนะครับผมเป็นทรงวงรีประมาณนั้น แต่ว่าข้างหลังมันจะตัดนะครับผมเป็นทรงรูปตัว D อ่ะนะครับผมตัว D dog อ่ะ แล้วก็มีแบบว่าตัว grip อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อที่ชอบทำตัวหลักอานตกนะครับผมตัวนี้จะลดปัญหาตัวนี้ไปจะมีตัว grip อยู่ตรงนี้นะครับผมออกแบบมาดียี่ห้อนี้ทำดีนะครับผมตัว Backer ไม่เคยมีปัญหาเลย แล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวรหัส Carbon ที พันนะครับผม ที พันมันทุกยี่ห้อมันไม่มีใครใช้ ที พันแล้วก็ ที พันแบบทั้งหมดแล้วนะครับผมมันจะเป็น ที พันแล้วก็ ที พันผสมแบบว่าบางส่วนก็ใช้ ที พันอย่างช่วงนี้นะครับผมรับน้ำหนักน้อย แต่ว่าอยากจะไล่เบาที่สุดตรงนี้อาจจะเป็น ที พันนะครับผมตรงนี้อาจจะเป็น ที แปดร้อย ต่างๆ ก็คือคาร์บอนนาโนไฟเบอร์นะครับผมผสมไปเรื่อยๆ แต่ว่าเน้นว่ามี ที พันอยู่ข้างในนี้นะครับผมหลายแบรนด์ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ลองดูแบรนด์ใหญ่ๆทั่วโลกนะครับผมเขาจะไม่บอกว่ารหัส Carbon ของเขาคือใครนะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับตรงนี้ เรามาเล่นกันตรงความ stiff แล้วก็ความน้ำหนักกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะมีวัสดุของ ที พันเข้ามาผสมนะครับผมตะเกียบด้านหน้าก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผมรูปทรงค่อนข้าง slim สวยเลย แต่ว่ามีความหนาอยู่ในตัวนะนะครับผมด้านด้านท้ายตรงนี้ หนาแล้วก็มันดูแบบเพียวๆ เล็ก ๆ ดีนะครับผมด้าน Seat stay นะครับผมด้าน seat stay ก็เป็น dropper seat stay ลงมาอย่างนี้แบบว่าเฟรมยุคใหม่นะครับผมเขียนตรงนี้ว่า carbon frame แล้วก็ตัว chain stay ก็ออกมาค่อนข้างใหญ่ บึกบึนดีนะครับผมซ่อนสายเห็นไหม ออกมาจากตรงนี้นะครับผมเข้ามาที่คอแล้วก็ออกจากตรงนี้เลย ต่อมาคือด้านคอแฮนด์ครับ ด้านคอแฮนด์ตัวนี้แปลกใหม่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมได้จาก Backer ไปจะมีความยาวอยู่ที่ ร้อย แล้วก็มันจะซ่อนน็อตอะไม่ให้เห็นน็อตตรงนี้นะครับผมแต่ก็สามารถหงายได้เช่นกัน แล้วก็มันรู้สึกว่ามัน slim เพรียวดี เหมือนคล้ายๆกับตัวกระดูกนะครับผมกระดูกกระดูกหมา <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมก็แปลกใหม่แปลกตาดี ส่วนตัวแฮนด์ของมันที่ให้มาเป็นแฮนด์ aero แล้วนะครับผมก็จะมีลักษณะแบนๆนะครับเป็นอลูมิเนียมต้องบอกไว้ก่อนเป็นอลูมิเนียมนะแล้วก็เป็นแฮนด์ aero กว้างอยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมเพราะว่าไซส์นี้เป็นไซส์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับต่อมาไฮไลท์นะครับผมสูงที่สุดตรงนี้คือเบาะเบาะตัวนี้ได้เบาะจาก Fizik ไปนะครับผมก็เป็นค่ายใหญ่ค่ายดังที่เข้าใจสรีระผู้ปั่น แล้วก็เบาะขายยากเฉยๆก็หลายพันละสำหรับตัวเบาะ Fizik นะครับผมผมชอบเพราะว่ามันมีของเล่นอยู่ตรงนี้ นะครับแกะออกมาปุ๊บคุณสามารถใส่ไฟท้ายของ Fizik ก็ได้สามารถใส่กระเป๋าก็ได้นะครับผมของ Fizik ก็เป็นเบาะแบรนด์เนมว่างั้นเถอะมาอยู่กับ Backer รถในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมคันนี้โอเคมีหลายสีให้คุณเลือกตามนี้ครับ โอเคแล้วสุดท้ายเราจะมาชั่งน้ำหนักจริงกันดีกว่าก็หลายคนถามว่ามีบันไดไหมคำตอบก็คือว่ามีบันไดนะครับผมแต่บันไดก็แค่มีให้ปั่นได้เริ่มต้นเฉยๆส่วนมากคนทุกคนก็จะไปเปลี่ยนบันไดคลีตอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเอาไปฝึกเริ่มต้นก่อนเฉยๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งกันครับ น้ำหนักที่ชั่งออกมาเห็นไหมเอ่ยอ่ะผมเปิดนะครับน้ำหนักที่ชั่งออกมาเดิมๆโรงงานไม่รวมบันได แปดจุดหกเจ็ด เท่านั้นเองนะครับผมสิ่งที่ผม บอกไว้ก็คือถ้าคุณอยากแต่ง เป็นสไตล์ปีนเขาคุณต้องรีดน้ำหนักให้มากกว่านี้แล้วก็ล้อคุณต้องเล็กกว่านี้วันนี้ผมมีตัวอย่างล้อ Carbon ที่สำหรับปีนเขาแล้วเดี๋ยวมาชั่งกันดีกว่าว่า แปดจุดหกเจ็ด จะเหลือเท่าไหร่คอยติดตามครับ โอเคครับก็เปลี่ยนล้อให้เป็นสภาพของไต่เขาเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์จาก Boyd Cycling นะของอเมริกานะครับผมน้ำหนักออกมาเหลือแค่ แค่ แค่ เจ็ดโลสามหกครับผมโอ้ เปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับผมโอเคครับลากันไปก่อนครับขอฝากตัว Backer Vision ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมของดีในราคาประหยัดคาร์บอนไฟเบอร์ได้ หนึ่งศูนย์ห้า ในราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย โหหายากนะครับผมราคานี้ก็สามารถติดต่อกันได้ครับลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ